คืนนี้ใครฝันแบบนี้ต้องฟัง ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่ออกผลสุกมากมายไม่ใช่ฝันธรรมดาเลยนะ ฝันนี้มีพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภซ่อนอยู่ ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่ออกผลสุกมากมาย ความหมายโดยรวม ฝันนี้เป็นนิมิตดีมาก ต้นไม้ใหญ่เปรียบเสมือน รากฐานชีวิตที่มั่นคงส่วน ผลไม้สุกมากมาย หมายถึงผลสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองและโชคลาภที่กำลังเข้ามา ใครที่กำลังรอคอยข่าวดี จะได้รับสิ่งนั้นในเร็ววัน ด้านการเงิน ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่ออกผลสุกมากมาย ถือเป็นฝันแห่งความมั่งคั่งและความสำเร็จทางการเงิน อย่างแท้จริง ผลไม้สุกมากมายหมายถึง ผลกำไรและลาภผลที่เก็บเกี่ยวได้เต็มที่ ความหมายเชิงลึกด้านการเงิน คุณกำลังจะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุนหรือทุ่มเทมานาน เช่นธุรกิจเริ่มมีกำไร งานเสริมมีรายได้เข้ามาเพิ่ม มีเกณฑ์ได้เงินจากโชคลาภหรือมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ หากมีหนี้สินจะมีช่องทางให้สามารถปลดหนี้หรือลดภาระได้ในไม่ช้า ใครที่ค้าขายจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ยอดขายเติบโตเหมือนต้นไม้ที่ออกผลไม่หยุด เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน ทำบุญด้วย ผลไม้สุก เช่นกล้วยมะม่วงส้มเพื่อเสริมโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ ปลูกต้นไม้มงคลเสริมทรัพย์เช่น ต้นกวักเงินกวักทอง ต้นนางกวัก ต้นมะยมหรือ ต้นไผ่กวนอิม พกเครื่องรางพลังเรียกทรัพย์เช่นเหรียญพระราหูครุฑหรือเหรียญพระพิฆเนศทรัพย์บารมี ด้านการงาน ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่ออกผลสุกมากมาย เป็นฝันที่สื่อถึงความสำเร็จที่เริ่มผลิดอกออกผล หลังจากที่คุณทุ่มเทและอดทนมาอย่างยาวนาน ช่วงนี้ดวงงานของคุณกำลังเติบโตและมั่นคงเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกและออกผลงดงาม ความหมายเชิงลึกด้านการงาน งานที่ทำอยู่จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้รับการยอมรับจากหัวหน้าผู้ใหญ่หรือทีมงาน มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานใหญ่ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในหน้าที่การงาน คนทำธุรกิจจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นรายได้งอกเงยเหมือนผลไม้ที่ออกเต็มต้น หากคิดจะเริ่มงานใหม่หรือขยับขยายกิจการ เป็นจังหวะที่เหมาะมาก จะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคง ใครที่ทำงานด้านศิลปะความคิดสร้างสรรค์หรืองานบริการจะมีแรงบันดาลใจและโอกาสดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คำเตือนเล็กน้อย แม้จะอยู่ในช่วงขาขึ้นแต่อย่าหลงลืม รากเหง้าแห่งความพยายาม ระวังอย่าประมาทหรือเชื่อใจคนง่ายเกินไปเพราะอาจมีคนอิจฉาหรือหวังผลจากความสำเร็จของคุณ เคล็ดลับเสริมดวงการงาน ทำบุญถวายต้นไม้หรือน้ำดื่มแด่พระภิกษุเพื่อเสริมพลังแห่งความเจริญงอกงาม บูชาพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จและปัญญา หรือพระราหู เทพผู้เปิดทางโชคชะตา ด้านความรัก ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่ออกผลสุกมากมาย เป็นฝันมงคลที่เกี่ยวกับความรักที่งอกงามเต็มไปด้วยความสุขความมั่นคงและความเข้าใจกัน ต้นไม้ใหญ่หมายถึง ความมั่นคงของจิตใจ ส่วนผลไม้สุกมากมายสื่อถึง ความสมหวังความสุขที่ผลิบาน ความหมายเชิงลึกด้านความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นและมั่นคงมากขึ้นเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึก มีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องการแต่งงานการสร้างครอบครัวหรือการมีลูก หากเคยมีปัญหากันจะกลับมาคืนดีเข้าใจกันมากขึ้นเพราะผลสุขคือ การให้อภัยและเติบโต คู่รักที่ร่วมทำงานหรือทำธุรกิจ จะได้ผลสำเร็จร่วมกัน ทั้งรักและงาน คนโสด มีเกณฑ์ได้พบคนดีเข้ามาในชีวิต คนนี้จะไม่มาแบบฉาบฉวย แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอนาคตและทำให้คุณเติบโตทั้งใจและชีวิต อาจเจอจากการทำงานหรือผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวกับธรรมชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำแนะนำเสริมดวงความรัก ปลูกต้นไม้คู่เช่นต้นโมก ต้นพุทธ ต้นแก้ว เพื่อเสริมพลังความรักบริสุทธิ์ ทำบุญถวายดอกไม้หอมสีขาวเช่นมะลิหรือบัวเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม พกเครื่องรางด้านความรักเช่นหินโรสควอตซ์หรือเหรียญพระแม่ลักษมี ด้านสุขภาพ ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่ออกผลสุกมากมาย เป็นฝันที่มีพลังบวกมากบ่งบอกถึงสุขภาพที่แข็งแรงชีวิตที่มีพลังและสมดุลทั้งกายใจ ต้นไม้ใหญ่เปรียบเหมือน ร่างกายและจิตใจที่มั่นคงส่วนผลสุกมากมายคือ พลังชีวิตและความสดใสที่เริ่มกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ความหมายเชิงลึกด้านสุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีโดยเฉพาะถ้าเคยเจ็บป่วยจะเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆแต่มั่นคง จิตใจแจ่มใสสมองปลอดโปร่งเหมาะกับการเริ่มต้นกิจกรรมใหม่ๆหรือดูแลตัวเองมากขึ้น หากมีโรคประจำตัวจะพบแพทย์หรือวิธีการรักษาที่ถูกจริตและเห็นผลดี ช่วงนี้ควรดูแลระบบย่อยอาหารหัวใจความดันให้สมดุลไม่เครียดหรือทำงานหนักเกินไป คำแนะนำเสริมดวงสุขภาพ ปลูกต้นไม้ที่ให้ร่มเงาเช่นต้นไทร ต้นโพ ต้นพิกุล ต้นโมก เพื่อเสริมพลังชีวิตและความสงบใจ ทำบุญปล่อยปลาหรือถวายยารักษาโรคแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อหนุนพลังชีวิตให้แข็งแรง พกหินพลังงานสีเขียวเช่นกรีนอเวนจูรีน เจด หยก เพื่อเสริมสุขภาพและความสมดุล สถานที่ในความฝัน ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่ออกผลสุกมากมาย สถานที่ที่ต้นไม้ปรากฏในฝันเป็นสัญญาณบอกพลังชีวิตและที่มาของโชคลาภได้อย่างแม่นยำมากค่ะ เพราะในทางสายมูสถานที่เท่ากับทิศทางแห่งบุญและพลังจักรวาล มาดูความหมายตามแต่ละสถานที่ในฝันกันเลย เห็นต้นไม้อยู่ในบ้านตนเอง หมายถึง ความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นจากภายในบ้าน อาจเป็นรายได้จากครอบครัวธุรกิจส่วนตัวหรือโชคจากญาติพี่น้อง บ้านเปรียบเหมือนรากฐานชีวิตผลสุขมากเท่ากับเงินทองงอกงาม มีเกณฑ์ได้รับของมีค่าหรือได้บ้านที่ดินในอนาคต ครอบครัวอบอุ่นขึ้นความสัมพันธ์ดี เห็นต้นไม้อยู่ในสวนหรือไร่กว้างๆ หมายถึง ความขยายตัวของทรัพย์สินและโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่ลงทุนไว้จะเริ่มให้ผล เหมาะกับการขยับขยายงานหรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ธุรกิจเติบโต รายได้หลายทาง มีลาภจากอสังหาริมทรัพย์ เห็นต้นไม้อยู่ในวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญญาณของบุญเก่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเปิดทางให้ โชคลาภที่ได้จะมาแบบบุญล้วนๆ ไม่ต้องดิ้นรนมาก ดวงขึ้นเร็วได้รับการอุปถัมภ์ เสี่ยงโชคได้ผลดี มีคนดีเข้ามาในชีวิตโดยบุญนำพา เห็นต้นไม้อยู่บนภูเขา เนินสูง แปลว่า ความสำเร็จจากความพยายามอันยิ่งใหญ่ คุณกำลังจะก้าวสู่จุดสูงสุดของชีวิตด้านใดด้านหนึ่ง งานใหญ่รออยู่ข้างหน้า เงินทองจากความสามารถโดยตรง มีคนชื่นชมและสนับสนุน เห็นต้นไม้อยู่ใกล้น้ำ ริมสระ ริมแม่น้ำ หมายถึง โชคด้านการเงินจะไหลมาไม่ขาดสาย น้ำคือน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตรวมกับต้นไม้ผลสุกเท่ากับดวงการเงินอุดมสมบูรณ์ มีเกณฑ์ได้รับเงินต่อเนื่อง ความรักสดชื่นเข้าใจกันมากขึ้น แต่ควรระวังอารมณ์ขึ้นลงง่าย เห็นต้นไม้อยู่กลางทุ่งโล่ง แสงแดดส่องถึง แปลว่า เส้นทางชีวิตกำลังเปิดกว้าง สิ่งที่ตั้งใจจะสำเร็จได้โดยแรงของตัวเอง เป็นฝันแห่งการเติบโตอย่างอิสระและรุ่งเรือง เหมาะกับการเริ่มงานใหม่ โอกาสทองจากการเดินทาง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์และคอมเมนต์เล่าฝันของคุณด้วยนะ เพราะฝันของคุณอาจซ่อนโชคลาภที่รอคุณอยู่